โอเคครับผม สวัสดีครับ ผมนนท์ Alonza ครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถเบนซ์นะฮะรถเบนซ์ที่เป็น รุ่นไม่ว่าจะเป็น SLK cls C Coupe E Coupe หรือรถของท่านที่ทำ มีเบาะที่เป็นเป็นเบาะลมครับสามารถปรับได้นะครับ ถ้าเกิดรถของท่านเบาะลมไม่ทำงานหรือมีปัญหานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ บอกเลยนี่ซึ่งรถคันนี้ อ่านแป๊บนึงขอบอกก่อนว่า ผม ไม่ได้ไม่ได้เปิดร้านนะครับ แต่เป็นรถของผมเองนะแล้วก็ผมมี ช่างที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบ กว่าปีนะครับแล้วก็ช่วงนี้โควิดนะครับว่างงานก็เลย มีโอกาสได้มาทำรถของตัวเองนะครับนะ ทำรถของเราเองมันข้อดีคือเราสามารถสั่ง ทำได้ทุกจุดอะจะเก็บรายละเอียดตรงไหนได้หมดเรื่องของเบาะเรื่องอะไรอันเนี้ยได้หมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องของ ถุงลมถุงลมเขาเรียก ผมเรียกเป็นถุงลมเบาะแล้วกันนะถุงลมเบาะไม่ทำงานนะครับ เปิดแล้วฟังก์ชันเนี้ยอย่างรุ่นนี้มันจะมีฟังก์ชันที่ปรับเบาะกระชับได้นะครับรถของใครรถหรือของเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาแบบผมอยู่เนี่ย สามารถสอบถามผมเข้ามาได้นะครับ ทำกันเองนะครับ แต่ เรื่องของการเก็บรายละเอียดเนี่ยบอกให้เลยว่าไม่ต้องห่วง มาตรฐานแน่นอนครับ เพราะว่า ผมเก็บรายละเอียดทุกจุดนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ นี่นะครับมาดูตัวอย่าง อ่าคันนี้เป็น Benz E Coupe นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะครับ เป็น สอง ประตูนะครับ ซึ่ง ตัวออปชันเบาะมันจะมี อ่าเขาเรียกปรับเบาะกระชับได้เป็นเบาะลมนะคือภาษาเรียบๆคือเรียกเบาะลมนะครับนี่ปรับได้ปรับกระชับ อ่ายก อ่ากระชับหน้าเบาะนะครับ กระชับหลังเบาะด้านข้างเบาะได้หมดนะครับ ซึ่ง อ่า การซ่อมรถเนี่ยผมผม ผมเคย นะครับ ผมเคยถามหลายๆอู่แล้วก็นะครับเดี๋ยวผมจะข้างในนะผมเคยถามหลายๆอู่แล้วว่า ซ่อมมันแพงนะครับ แล้วก็บางทีถ้าตัวนี้ฟังก์ชันนี้ไม่ทำงานเนี่ยบางทีต้องเปลี่ยนเบาะ ผมเคยเช็คนะเบาะบางทีเปลี่ยนเป็นแสนกว่าบาทนะครับผมก็เลย โหถ้าแสนกว่าบาท ไม่อยากทำ นะ วันนี้สามารถทำได้แล้วนะครับ แล้วก็ รถผมเองทำเองด้วยนะครับ แล้วก็มีช่างเก่งๆทำให้ ซึ่ง การ ตรวจตรวจเช็คอาการนะครับ สามารถมาถามผมได้นะครับโอเคครับ ซึ่ง มันสามารถซ่อมได้นะครับ แล้วก็ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ เคสคันนี้นะครับรถผมเองคือผมใช้มา ระยะหนึ่งละห้าหกปีแล้วแต่อันเนี้ยผมก็แปลกใจทำไมมันไม่ทำงานนะมันเป็นอะไรนะ อ๋อผมเพิ่งมารู้ที่หลังว่า มันมี มันมีระบบลม นะครับเราก็นึกว่ามันทำงานจริงๆมันไม่ทำงานแต่เนี้ยตอนเนี้ยผมซ่อมเสร็จแล้ว ทำงานแล้วนะครับซึ่ง รถแต่ละเคสแต่ละบางคันปัญหาจะไม่เหมือนกันนะแต่สามารถเอามาเช็คอาการได้นะครับซึ่งคันนี้ อาการเป็นไม่เยอะนะคือท่อลมขาดนะครับ ท่อลมที่มันเดินเดินตามเบาะเนี่ยรอบคันเนี่ยมันขาดนะครับทีนี้ก็ผมทำการเปลี่ยน เดินสายใหม่แล้วทั้งระบบแล้วครับราคานะครับผมบอกให้เลยว่าผมบอกแล้วผมไม่ใช่อู่นะทำรถกันเองที่บ้านแล้วก็มีช่างเชี่ยวชาญเรื่อง ประสบการณ์มากกว่าสิบห้าปีนะครับแล้วก็ทำรถ ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ built-in ภายในได้หมดเลยติดตั้งเครื่องเสียงติดตั้งได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเบนซ์รถอ่า บี เอ็ม Porsche นะครับหรือพวก Toyota โอ Alphard ได้หมดทุกรุ่นนะครับขอให้คุณเข้ามาทำนะครับ ก็คันนี้เคสไม่หนักมากนะครับตอนแรกอ่ะผมไปผมไปถามศูนย์หรือว่าถามอู่อู่นอกนะว่าพี่ถ้าเกิดจะทำฟังก์ชันเบาะตัวนี้ให้มันทำงานได้เนี่ยปรับยกกระชับปรับอะไรได้เนี่ย เสียค่าใช้จ่ายแพงไหมเขาบอกว่าถ้ารถรุ่นนี้ถ้าเกิดมันพังแล้วมันเสียเยอะ เขาบอกว่าต้องเบิกกล่องอ่าเบิกเบาะใหม่คู่นึงนะครับ เบาะคู่นึงเราก็รู้อยู่แล้วว่ารถมือรถเนี่ยเบิกใหม่ไม่ได้ ไม่บาทสองบาทนะครับหลักแสนนะครับผมก็โอ้โห ถ้าเกิดทำหลักแสนไม่ไหวนะครับราคามันค่อนข้างสูงไปนะครับ แต่วันนี้ ผมบอกให้เลยว่า ทุกตัวทุกจุดซ่อมได้หมดแล้วใช้ได้ใช้ได้เหมือนเดิม จากโรงงานเลยเพราะว่าทุกตัวเบิกใหม่หมดนะครับเบิกของแท้นะครับแล้วก็ คันนี้ เคสก็คือแค่ถุงอ่าเขาเรียกว่าท่อลมนะครับท่อลมมันขาดในมันคือมันตามอายุการใช้งานนะมันขาดแล้วก็ผมทำการเดินเปลี่ยนเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วทั้งเส้นเลยนะครับแล้วก็ ใช้ท่อลมอย่างดีนะครับค่าใช้จ่ายท่อลมเนี่ยประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับค่าแรงก็ประมาณไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ แล้วก็มีอ่า ท้าความก่อนนะครับ เบาะรุ่นนี้นะครับไม่ว่าพี่จะใช้เป็น slk cls C Coupe รุ่นเบนซ์นะครับที่หรือว่ารถรถรุ่นอื่นนะที่มันเป็นเบาะลมเนี่ยที่มันปรับได้เนี่ย สามารถซ่อมได้นะครับอะไหล่เบิกแท้ทุกชิ้นนะครับซึ่งคันนี้ก็ใช้กลับมาเป็นฟังก์ชันทุกอย่างได้หมดแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับ ถือว่าตอบโจทย์นะฮะ ของมันต้องมีครับเพราะว่า option มันมีมันต้องใช้ได้เนาะนี่ ยกกระชับหน้านะครับเมื่อก่อนนี้ผมใช้ไม่ได้เนี่ย นี่ใช้ได้หมดเลยครับนี่ยกกระชับข้างนะครับได้ยินเสียงลมไหมครับ นี่ครับยกกระชับข้างนี่ อย่างนี้คือเปิดนะครับนี่เรื่องนี้เปิดนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับด้านหลังได้สองจุดนะครับ ถือว่าดีเลยนะฮะนี่ นี่ครับปรับได้หมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็คันนี้มันเป็นเบาะร้อนด้วยก็ใช้ได้ปกตินะครับ เคสคันนี้นะครับเปลี่ยนแค่ กล่องลมไม่เสียส่วนใหญ่กล่องส่วนใหญ่กล่องลมนะครับจะมีกล่องลมอยู่ท้ายรถเนาะเสียยากนะผมบอกเลยว่าถามหลายๆพี่ถามพี่ๆหลายๆคนแล้วเสียยากนะ ส่วนใหญ่ที่เสียคือ สายตามอายุการใช้งานสายขาด สายแตกนะครับเนี่ยก็เดินเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วก็อาจจะมีชิ้นส่วนบางตัวในเบาะเนี่ย อ่าสึกหรอหรือมันแตกครับมันหักนะครับเขาเรียกถุงลมแล้วกันคันนี้ก็เปลี่ยนแค่ คันนี้คันนี้เสียไม่เยอะนะครับนี่เสียสองข้างนี่เขาเรียกอะไรถุงลมตรงตรงเบาะ เนี่ยผมเบิกมาใหม่ ก็หลักพันนะครับข้างละหลักพันเองไม่เกินไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับก็เสร็จแล้วนะครับ ก็นี่ครับถ้าเกิดพี่ๆคนไหนที่ใช้รถเบนซ์อยู่แล้วก็เบาะลมเนี่ยไม่ทำงาน นะครับก็ลองทักเข้ามาคุยกันได้ทักมาถามผมได้นะครับเผื่อ อ่าง่ายๆครับเอามาตรวจเช็คดูก่อนก็ได้นะเผื่อรถของท่านเป็นไม่เยอะนะครับ ท่อลมขาดก็เปลี่ยนแค่ท่อลมนะครับตามอาการนะครับแต่บอกกันนะครับว่าผมไม่ใช่ร้านนะครับผมทำรถอยู่ที่บ้านถ้าจะมาก็ต้องนัดโทรนัดคิวก่อนแล้วก็หรือว่าขับรถมาให้เช็คอาการดูก่อนนะครับ แล้วก็ตรวจสอบดูว่าเสียอะไรบ้างนะ ตัวไหนพังตัวไหนเสียก็เปลี่ยนไปตามอาการนะครับแต่ชิ้นส่วนเนี่ยผม รถเบนซ์เนี่ยไม่ได้มีเทียมเบิกแท้ทุกชิ้นแล้วก็ผมก็เบิกแท้มาใส่นะครับโอเคครับมันก็ทำให้การขับขี่รถ กลับมาสมบูรณ์แบบเหมือนรถป้ายแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ happy ดีใจครับที่ได้มี option นี้มานะไม่ได้ไม่ได้ใช้มา ห้าปีแล้วครับเนี่ยเพิ่งเพิ่งทำเสร็จนะครับแล้วเลยว่าเอ้ยผมว่า น่าจะมี เพื่อนๆที่พี่หลายๆคนเนี่ยคิดเหมือนผมนะ อยากให้ option นี้กลับมาใช้ได้แต่ ถ้ามันแพงเกินอ่ะมันก็ลองคิดดูก่อนอ่ะถ้าทำทีแสนกว่าบาทมันก็ผมว่ามันแพงไปถ้างั้น วันนี้มันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับช่วยๆกันนะครับ ก็ คงไม่ต้องพูดเยอะนะครับใครสนใจก็ลองติดต่อเข้ามานะครับ โอเคครับ เอาไฟลงหน้าจอทุกอย่างโค้ดเคิร์ดนะครับผมทำการ เรามีเครื่องมือนะครับเคลียร์ เคลียร์โค้ดทุกอย่างนะครับเวลารื้อเบาะมันจะมีไฟโชว์นะตอนนี้เรามีเครื่องมือ ลบให้นะไม่มีไฟโชว์นะปกติทุกอย่างนะครับโอเคนะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับเห็นคลิปนี้ก็ทักมาเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับโอเคครับสวัสดีครับ